เสียงลมกลางค่ำคืนพัดผ่านคฤหาสน์อย่างแผ่วเบา ในขณะที่อีกฟากหนึ่งของบ้าน เสียงสนทนาเริ่มดังขึ้นอย่างเร่งรีบ อะไรนะเหยียนหยาน พ่อของลูกบอกว่าซูเฉินทำร้ายนายน้อยเย่อย่างนั้นเหรอ น้ำเสียงตกใจของหญิงวัยกลางคนสะท้อนก้องไปทั่วห้องรับแขก เธอคือคุณนายตระกูลหลง ผู้กุมเอกสารสำคัญของการร่วมมือระหว่างสองตระกูล เธอเช็ดน้ำตาไปพลางพูดเสียงสั่น แบบนี้ตระกูลเย่ไม่มีวันยอมแน่ ความร่วมมือที่วางไว้จะต้องล่มแน่นอน หญิงสาวผมยาวสีม่วงอ่อนที่ยืนข้างๆ เหยียนหยาน ก้มหน้าด้วยสีหน้ากังวล อืม คุณนายหลงตัดสินใจแน่วแน่ ฉันจะไปเตรียมเอกสารหย่าฉบับใหม่ พรุ่งนี้ลูกต้องเซ็นใบหย่าต่อนายน้อยเย่ให้เรียบร้อย แล้วขับไล่สู้เฉินออกจากตระกูลเราไปซะ แบบนี้อาจทำให้ปัญหาทั้งหมดเบาบางลงได้ แม่เหยียนหยานร้องออกมาด้วยความตกใจ แต่ผู้เป็นแม่กลับไม่หันกลับมามอง ในคืนนั้น ขณะบรรยากาศภายในบ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียด ซูเฉินเดินออกมาจากห้องด้านในพร้อมรอยยิ้ม เขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสบายๆ ภรรยากำลังกังวลเรื่องความร่วมมือไตรภาคีอยู่สินะ เหยียนหยานชะงัก หันมามองสามีด้วยสายตาสับสน แต่ซูเฉินกลับหัวเราะเบาๆอย่างใจเย็น พรุ่งนี้ฉันจะไปพบนายน้อยเย่เอง มันจะดีกว่าความร่วมมือของตระกูลเย่กับหลงมากแน่นอน ฉันจะทำให้ตระกูลฉงพอใจอย่างแน่นอน เหยียนหยานมองเขาด้วยความตกใจและไม่เข้าใจ แต่ซูเฉินกลับพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจังปนมั่นใจ อืม ผ่านไปห้าปีแล้ว อาการป่วยของฉันหายดีแล้วนะ จริงเหรอ เหยียนหยานถามด้วยแววตาดีใจ งั้นเธอจำได้ไหมว่า ตระกูลของนายอยู่ที่ไหนกันแน่ ซูเฉินนิ่งไปครู่หนึ่ง ขมวดคิ้วคิดอย่างลึกซึ้ง อืม นี่ก็ห้าปีแล้ว ที่เธอถามคำถามนี้กับฉัน ฉันเองก็ยังไม่รู้จะตอบยังไงดี หญิงสาวยิ้มบางและพูดเสียงอ่อนโยน ไม่ต้องรีบคิดหรอก ค่อยๆ นึกเอาเถอะนะ ถ้ารู้ว่าตระกูลของนายอยู่ที่ไหน เราก็จะส่งนายกลับไปได้ แล้วฉันเองก็จะไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ซูเฉินนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนแววตาจะสว่างขึ้น ฉันจำได้แล้ว ฮะ จริงเหรอ ซูเฉินยกหมัดขึ้นด้วยสีหน้าภูมิใจ ตระกูลของฉันอยู่ในเมืองหลวง ตระกูลซู หนึ่งในตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดในแผ่นดิน ภาพตัดไปยังเงาร่างสูงใหญ่ของชายเก้าคน ยืนอยู่บนยอดเขา สะท้อนแสงอาทิตย์อัสดงเหนือทะเลคลื่นซัด ตระกูลของฉันมีปรมาจารย์เก้าคน พวกเขาเก่งกาจยิ่งนัก เสียงของเขาก้องกังวานไปทั่วห้อง รอยยิ้มมั่นใจนั้นเต็มไปด้วยความลึกลับบางอย่าง แต่ในแววตาของเหยียนหยาน กลับฉายแววประหลาดใจปนสงสัย
ซูเฉินทำท่าล้อเลียนแล้วพูดขึ้นว่า พวกเขาส่งพลังมาก และได้สอนทักษะบางอย่างมาให้กับฉันอีกด้วย ฝ่ายเสี่ยวหยานคิดในใจ ฉันคงคิดไปเอง อาการป่วยของซูเฉินยังไม่หายดี แถมยังเป็นหนักกว่าเดิมซะอีก ถ้าเปลี่ยนเรื่องชวนคุยอย่างอ่อนโยนว่า เรื่องนั้นช่างเถอะในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมางั้นหรอ เซียวหยานสารภาพจากใจว่า ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันคือ ห้า ปีที่ผ่านมา การใช้ชีวิตในตระกูลหลงของซูฉัน เขาโดนกดขี่และทุกข์กีดกันอยู่ตลอดเวลา ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา มีเพียงแค่ฉันเท่านั้นที่คอยปกป้องและดูแลเขา ซูเฉินยิ้มกว้างแล้วชี้นิ้วตอบทันที ความสุขของฉันคือการได้มีภรรยาที่ดี เธอดูแลฉันอย่างดีมาตลอด ห้า ปี เหมือนกับแม่หมูดูแลลูกหมูเลย ปัง หมอนปลิว เสี่ยวหยานระเบิดอายโกรธ ออกไปเลยนะ นายเรียกใครว่าเป็นหมู ซูเฉินรีบโบกมือ ภรรยา ใจเย็นๆ ฉันแค่เปรียบเทียบก็เท่านั้นเอง เธอย้ำเสียงเคี่ยว ถ้าฉันคือแม่หมู นายก็เป็นหมูยักษ์นั่นแหละช็อตกลๆต่อเนื่อง ซูเฉินลูบก้อนโนแล้วค่อยๆถอย ภรรยา ฉันขอตัวก่อนนะ เธอยังเดือด คิดในใจ กล้าดียังไง เอาฉันไปเปรียบเทียบกับหมู เช้าวันถัดมา เสี่ยวฉิน แบกหัวสิงโตซ้อมบนหลักไม้กลางน้ำอย่าหะอยู่นึ่น ที่บ้านจูเฉินแปรงฟัน แล้วโผล่มาถามว่า เสี่ยวฉิน เจอเมื่อวันไปแล้ว นายยังจะมาเชิดสิงโตอยู่งั้นเหรอ เสี่ยวฉินวิ่งบนหลักไม้พร้อมหัวสิงโต ตะโกนกลับ ไม่เป็นไรพี่เขย ฉันกำลังทำเพื่อตระกูลอยู่ เขาถอดหัวสิงโตขึ้นมาอธิบายเป้าหมายชัดเจนว่า ยังมีเวลาอีก ห้า วันก่อนถึงพิธีเปิดเมืองโกลเด้นบีช ถ้าฉันชนะในงานเชิดสิงโตใหญ่นั้นได้ บางทีอาจช่วยแก้ปัญหาความร่วมมือสามฝ่ายได้
ซูเฉินสวมชุดผลไม้สีส้มกำลังแปลงฟันอย่างฮึดฮัด ฮะ คิดว่าชนะการแข่งขันเชิดสิงโต จะช่วยแก้ปัญหาอะไรได้เหรอเจ้าบ้า พี่เขย หัวเราะเบาๆข้างๆ <laughs> เอ่อ ว่าแต่ทำไมถึงไม่แปลงให้เสร็จก่อนแล้วค่อยพูดล่ะ ตัดฉาก ภาพตึกทองอลังการ เสียงบรรยาย นี่คือ งานวันเกิดครบรอบ แปดสิบ ปีของหวางเจี้ยนหง ตระกูลหวางเป็นตระกูลที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งในเมือง ยิ่งกว่าตระกูลย่อยอื่นๆเสียอีก และการเชิดสิงโต คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ตระกูลหวางชื่นชอบมาก กลับมาที่ฉากบ้านซ้อมเชิดสิงโต เสี่ยวฉิน หากว่าการเชิดสิงโตของผมไปเข้าตาคุณหวาง บางทีตระกูลซ่งของเราอาจจัดการปัญหาต่างๆได้ นั่นถือเป็นเกียรติสำหรับตระกูลซ่งมาก แต่ตอนนี้ในเมือง ตระกูลต่างๆกำลังเตรียมทีมเข้าร่วมเชิดสิงโตเต็มไปหมด แต่ละทีมก็แข็งแกร่งมาก การหวังได้แชมป์ปีนี้สำหรับฉันคงไม่มีหวังแน่ๆ เขาหยุดพูดครู่หนึ่ง แล้วถอนหายใจ แม้ว่าฉันจะพยายามฝึกฝนอย่างหนัก แต่มันก็เปล่าประโยชน์ ฉันยังสร้างบอลน้ำไม่ได้เลย สู้เฉินที่กำลังแปลงฟันอยู่ ครอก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  อยากจะสร้างบอลน้ำนั่นเหรอ เสี่ยวฉิน มองงง เอ๊ะ สู้เฉิน ยืดตัวเต็มแรงแล้วตะโกน ฟู บอลน้ำลูกใหญ่พุ่งทะลวงไปข้างหน้า ตัดฉากไปที่เสาสูงกลางลานฝึก บอลน้ำกระแทกเสาไม้เข้าอย่างจัง ปั้ง ผ้าประดับสีแดงบนยอดเสากระจายกระจุดกระจาย เสี่ยวฉิน อึ้งสุดขีด เอ๊ะ พี่เขย นี่คุณทำได้ยังไงกันเนี่ย คุณเป็นนักเชิดสิงโตมาก่อนอย่างนั้นเหรอ สู้เฉินยิ้มมุมปาก อ่าเอ่อ มันก็แค่เรื่องง่ายๆนะ ซูเฉินทำท่าจริงจังขึ้น ที่ทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อภรรยา เสียงในใจของเขา ถ้าเสี่ยวฉิน ได้แชมป์ปีนี้ล่ะก็ ภรรยาคงจะดีใจมากแน่ๆ แสงอาทิตย์ยามเช้า สาดลงบนลานฝึก เสียงประกาศจากไกลๆ ตกแต่งให้ดี
ตัดฉากมาที่ พ่อของตระกูล ยืนอยู่ข้างหน้าในชุดสูทหรู ผูกโบแดงขนาดใหญ่ตรงหน้าอก เขาตะโกนอย่างหนักแน่น นายท่อนเย่กำลังจะมา เราต้องต้อนรับเขาให้ดีที่สุด เด็กชายที่ยืนอยู่ข้างๆ รีบชี้ไปด้านหน้า พ่อ ดูนั่นสิ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา หยันหยานในเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตสีอ่อน เดินเข้ามาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มและสดใส พร้อมกับพูดขึ้นว่า พ่อ ชายหนุ่มและหญิงวัยกลางคนที่ยืนอยู่หันมามองทันที หยันหยานถามขึ้นด้วยความสงสัยว่า เรียกหาฉันมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ